มาครับผมวันนี้เรามาอยู่กับฮีโร่ CiCi กันครับ ก็มีหลายคนนะบอกว่า CiCi เนี่ยเป็นภาระทีมมากๆ เวลาเลือกเล่นแล้วมัน อืมมันไม่ค่อยมีประโยชน์ถ้าพูดกันแบบตรงๆนะ วันนี้เราก็เลยจะมาลองเล่นให้ดูนะครับว่า CiCi มันจะเป็นภาระเพื่อนจริงหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะเล่นในตำแหน่งโรมมิ่งด้วยนะ
ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูก ขอแนะนำร้าน termcodegame บริการเติมเกมมือถือออนไลน์ เปิดให้บริการแล้วกว่า สาม ปีสะดวกปลอดภัยการันตีจาก Wolf eSports
ทางร้านยังรับเติมเกม Mobile Legends ด้วยนะครับ โปรโมชั่นใหม่ Mobile Legends เพชรมากขึ้นจ่ายถูกลงสูงสุดคือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี และเลขเซิร์ฟเวอร์เท่านั้นคุ้มกว่าเติมเองแน่นอน
จากนี้ทางร้านยังมีบริการเติมเกม Free Fire อาร์ โอ วี Valorant และเกมอื่นๆอีกมากมาย บริการฉับไวใส่ใจลูกค้า แอดไลน์หา termcodegame ได้เลย ลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอ อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
เดี๋ยวเราต้องขึ้นไปกับบูโน่นะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะพยายามป้อนบูโน่แล้วกัน ป้อนนะ ไม่ได้คิวเอง <laughs> แต่ว่าเซตอุปกรณ์ของเราเนี่ยนะครับผมก็จะเป็นเซตอุปกรณ์ damage นะ แต่ว่าไอเทมสองชิ้นสุดท้ายเนี่ย เราจะเลือกออกเป็นเกราะคุ้มกันนะครับ อาจจะเป็นอ่าเกราะที่ป้องกันไฮบริดนะครับผมก็คือป้องกันทั้งโจมตีกายภาพแล้วก็ป้องป้องกันทั้งโจมตีเวทนะครับ ก็สามารถออกมาได้นะครับผมออกออกได้แล้วก็ชิ้นที่หกเนี่ยนะครับก็จะเป็นอ่าโรอาทิน่านะครับผมเป็นปิดท้ายชิ้นสุดท้ายเอามาแบบมีเกราะคุ้มกันให้เรานิดนึงนะครับ บวกเลยดูว่าเนี่ยโอ้ยภาระจริงไหมเนี่ย ก็ไม่ได้ภาระนะเอาจริงๆนะ คือ CiCi เนี่ยถ้าเล่นดีๆเนี่ยมันมันโกงมากๆนะไอ้นี่ผมการันตีนะเพื่อนๆเพราะว่าผมลงแข่ง leader แล้วแบบเจอคนเล่น CiCi เยอะมากครับในการยืนในตำแหน่งเลน อี เอ็กซ์ พี นะครับผมแล้วก็เป็นอีกหนึ่งฮีโร่ที่โอ้ยชิบหายแล้วอุ้ยตุยเผาเผาเผาอย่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 าเผา <laughs> รอดแบบบุดบิดเว้ย โอ้ให้ให้เรายืม warp กลับบ้านแบบสวยๆไม่ได้เลยนะมึงนะฮะไอ้วาเลียเนี่ยเดี๋ยวแม่งเจอรับจับหนับแน่นอนนะเพื่อนๆเกือบตุยนะเพื่อนๆเลือดนี่เหลือไม่ถึงสิบนะ คือแบบถ้ามีเด้งเผาผลาญอีกประมาณสักหนึ่งรอบแบบผมน่าจะตุยไปแหละเพราะว่าเลือดตะกี้ผมไม่ถึงสิบแต่ว่าเผาผลาญมันดอกละสิบสี่นะเพื่อนๆก็น่าจะตุยอยู่พอสมควรนะแต่ดีที่รอดมาได้แบบบุดบิดนะครับถือว่าโชคเรายังมาอยู่นะครับผมน้องๆฆ่ามันลุมชะกันมาเลยปิดประตูตีแมวจอเนี่ยเอ้าไม่คิวสักทีกูคิวนะเพื่อน <laughs> ไม่ยอมยิงมันสักทีนะครับผมจะตุยก็ไม่ตุยสักทีนะ จังหวะตะกี้คือถ้าผมรัดนี่ก็บูโน่อาจจะสาหัสอยู่พอสมควรนะครับเพราะว่าเงินตั้งสองร้อยโกนะในช่วงต้นเกมนี่สำคัญมากๆนะครับสำหรับเอ่อพวกคนที่เล่นนักยิงนะครับผม ส่วนมิยะเนี่ยนะครับผมถ้าอยู่ในช่วง late game เนี่ยน่าจะไม่ค่อยแบบโหดเท่าไหร่เพราะว่าหนึ่งเลยนะครับผมผมเอาเกราะคุ้มกันเข้ามาแล้วก็ ulti ของผมอ่ะบวกกับ skill หนึ่งอ่ะมันสามารถที่จะปิด job เอ่อมิยะได้แบบรวดเร็วอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเซตเราที่เอาเข้ามาไม่ใช่เป็นเซตแบบแท้งล้วนไงเพื่อนๆเป็นเซต damage ด้วยนะครับ แล้วทีมผมไปไหนกันหมดวะเนี่ย ตะกี้เห็นมันโนเนียก็อยู่ข้างล่างนะครับผมก็เลยวิ่งลงมานะ โอเคเดี๋ยวเราวิ่งกลับเลยไปแป๊บหนึ่งนะเพื่อนๆลงมาแค่แบบเป็นพิธีเฉยๆนะครับเพื่อนๆก็ลงมาเพื่อให้เขาเห็นว่าเราแบบออมาเหมือนกันนะไม่ใช่แบบสุ่มสี่สุ่มแปดแบบว่าเออพวกคุณจะออกันอย่างเดียวแล้วแบบว่าทีมเราไม่ลงมาเลยสำหรับโรมมิ่งเพราะว่าถ้าเป็นแบบนั้นนะครับผมฝั่งเขาจอนอาจจะเล่นง่ายครับ อันนี้ก็ห้าวเหลือเกินนะมึงเนี่ยผมอยากจะหวดแม่งจริงๆนะแต่ว่าถ้าผม combo ไปแล้วเนี่ยมันน่าจะ wind walk หายนะ ก็เท่ากับว่าเราจะเสีย skill วัตติฟรีนะครับผมนะช่างมันช่างมันนะครับผม อยู่แถวนี้ไหมนี่ไงนี่ไงมามาเดมาเดเพื่อนมาเด <laughs> ฆ่ามันเพื่อนฆ่ามันอามอนฆ่ามันวิ่งไว้ไม่มีใครเข้าหามันสักตัวครับ มันมี wind walk นี่แหละปัญหาหลักนะครับเพื่อนๆถ้ามันไม่มี wind walk เนี่ยน่าจะเล่นง่ายครับ ถ้ามันกด wind walk ไปแล้วเนี่ยผมเข้าแน่ๆอยู่แล้วนะครับผมนะเพราะว่ายังไงผมสามารถที่จะปิด job มันได้อยู่แล้วนะครับ skill หนึ่งอ่ะถือว่า cooldown เร็วมากนะสำหรับ CiCi นะเพื่อนๆ คือมันสามารถใช้ skill ได้อย่างต่อเนื่องดีอ่ะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งฮีโร่ที่ผมคิดว่า มันแนวแบบสายป่วนมากกว่านะเพื่อนๆอันนี้เอาแบบตรงๆนะคือแบบถ้าคนเล่นเป็นเนี่ยมันจะป่วนโคตรๆนะแต่ถ้าคนเล่นไม่เป็นมันอาจจะดูเหมือนแบบไก่กาปลากระป๋องใช่ไหมนะครับผมมันก็ทุกตัวแหละสำหรับผมนะผมว่าถ้าคุณเล่นฮีโร่ตัวไหนแล้วมันไม่โหดอ่ะไม่ใช่ว่าฮีโร่ตัวนั้นมันไม่โหดนะเว้ยเพื่อนๆดูดิเห็นไหมเนี่ยดูดิเห็นป่ะเนี่ยดูดิดูดิเห็นป่ะเนี่ยโอ้โหโคตรแรงเห็นป่ะคือแบบถ้าโดน skill ulti เราไปแล้วแล้วตามด้วย skill หนึ่งเข้าไปเนี่ยผมบอกเลยนะว่าพวกตัวบางๆเนี่ยนะครับร่วงทุกตัวนะ fighter ที่ออกของสายแบบโจมตีกายภาพแล้วไม่มีแท้งผสมเข้ามาเลยเนี่ย ผมบอกเลยว่ายังไงก็ร่วงแน่นอนนะครับอาจจะแบบชุดเดียวไม่ร่วงครับแต่ว่า skill หนึ่งเรามันต่อเนื่องได้อยู่แล้วไงเพื่อนๆยังไงมันร่วงอยู่แล้วนะครับผมนะถ้ามันยืนบวกกับเราแล้วอย่างหนึ่งข้อดีของ CiCi นะครับผมก็คือ skill หนึ่งของเขานี่แหละ เวลาเราใช้ skill หนึ่งนะครับผมแล้วถ้าเราออกเป็นขวานสงครามได้นะมันจะยิ่งโหดเข้าไปใหญ่นะครับเพราะว่าเวลามันดูดเลือดเนี่ยมันจะดูดเลือดแรงมากๆนะครับต่อให้คุณออกของ อาตัดเลือดก็ตามอ่ะมันก็ยังดูดเลือดแบบแรงอยู่พอสมควรนะครับเพราะว่า skill หนึ่งมันเร็วนะครับผมมันเร็วถึงแบบสมมุติว่าตัดเลือดมันห้าสิบเปอร์เซ็นต์ผมมีเลือดประมาณห้าสิบนะครับมันก็เหลืออยู่ยี่สิบห้าใช่ไหมดูดเลือดดูดิ โอ้แรงจัดเห็นไหมเพื่อนๆเห็นปะ <laughs> ตัวแบบบางๆถ้าเกิดไม่มี wind walk เนี่ยหายหมดอ่ะผมว่าแม่งไม่ได้เป็นภาระทีมนะแต่แม่งเป็นตัวป่วนชั้นดีเลยนะสำหรับ CiCi เนี่ยเอามาแบบแนวป่วนๆได้นะครับเพื่อนๆโดดเข้าโดดออกอะไรประมาณนั้นน่ะ ผมว่าเป็นอีกหนึ่งฮีโร่ที่มันแบบเฮ้ยมันดีครับผมผมการันตีรู้ว่ามันดีนะสำหรับฮีโร่ตัวนี้นะครับแต่มันก็ขึ้นอยู่ที่คนเล่นนะครับ เอ้ยใจเย็นเพื่อน เดี๋ยวผม wind walk ให้เออไป <laughs> นาน่าดูดิมันโดนเรายิงมันโดนเจ็บมากนะเห็นไหม ไปไหนเอ่ยมิยะแม่งลงล่างว่ะมิยะแม่งฉลาดเว้ย คิดว่ามันจะเดินสวนขึ้นบนนะถ้าเดินสวนขึ้นบนนี่เราตามทันแน่ๆอันนี้ก็ห้าวเหลือเกินครับไอ้ไอ้วาเลียเนี่ยผมหมั่นหน้ามันวะเพราะว่าผมเข้า คือผมเข้าประชิดตัวมันไม่ได้ไงพอเข้าปุ๊บแม่งก็ผลักออกนะเพื่อนๆแล้วก็โดนเวลาเวลาแบบซีซี่โดนผลักออกเนี่ยแม่งโดนผลักออกไกลด้วยนะเพราะว่าจังหวะที่เรากระโดดเข้าไปเนี่ยแล้วมันผลักพอดีโอ้โหโคตรไกลอะผมบอกให้ ผลักทีนี้แทบกลับป้อมอะ <laughs> ไกลจริงเนี่ย ข้างล่างเบนอีกแล้วเดี๋ยวไปสั่งสอนแม่งสักหน่อยว่าเบนเนี่ยมันจะมาห้าวกับอันดัตไม่ได้นะครับ บวกเลยเพื่อน ulti ไปแล้วนี่ครับดูครับเนี่ยรูๆครับดูครับรูๆครับเนี่ยดูครับตุยเนี่ยแม่งไม่ตุยอันดัตช้าไปเพื่อน อันดัตช้ามากครับนะ โอ้โหเอ็ดเมอร์ช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นคนเล่นเลยนะสำหรับฮีโร่ตัวเนี้ย คือน้อยมากนะคือแบบถ้าไม่ถ้าแบบไม่ไม่ลงทัวร์นาเมนต์จริงๆอ่ะ ก็แทบจะไม่เห็นเลยนะสำหรับเอ็ดเมอร์นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งฮีโร่ที่ถูกลืมเลยก็ว่าได้ในซีซั่นนี้นะไม่เห็นจริงๆนะสำหรับเอ่อแนวแบบลงสามลงโซโล่หรือลงห้านะเพราะว่าผมก็ลงกับทีมบ่อยมากๆนะครับผมลงห้าเนี่ย โอ้โหโอ้โหจอนโอ้โหดู skill ไม่เข้าเลยครับผมเอ็ดเอ็ดเมอร์แม่งถึกจริงว่ะไอ้ห่าเนี่ย พอมันมีเกราะคุ้มกันแล้วแม่งถึกชิบหายว่ะโอ้เรียบร้อยครับ โดน damage แบบเป็นกลุ่มไง <laughs> จริงนะตอนเนี้ยเราฝากความหวังไว้กับอันดัตนะเพราะว่าถ้าอันดัต stack มันสูงๆอ่ะมันสามารถที่จะจบ score kill มียาได้ครับเพราะว่าคือเดี๋ยวต้องดูครับว่าอันดัตจะยังไงนะเพราะว่าตอนนี้อันดัตดูเหมือนจะยังไม่เกิดเลยนะเพื่อนๆ stack ไม่รู้ว่ามีอยู่ประมาณเท่าไหร่ด้วยซ้ำนะตอนนี้นะเพราะว่าไม่ได้ล็อกนะคือเล่นยากครับผมสไตล์นี้สำหรับอันดัตนะ เอาเดี๋ยวเพื่อนเอาเดี๋ยวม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 าเดี๋ยวผลักแล้วไงอะเพื่อนโอ้โหแม่งเอ้ยเนี่ยปัญหาคือไอ้ห่าวาไอ้ไอ้ห่าวาเลียเนี่ยแหละมันชอบผลักนะครับผมสวยโอเคมาหนึ่ง kill แล้วครับผมตอนนี้สกอร์เราพุ่งไปเป็นสามแล้วนะเพื่อนๆนี่เราเล่นเป็น roam นะเพื่อนๆแต่ว่าเรา kill ได้เยอะอยู่เยอะนะผมผม อ่าจะพูดยังไงดีอะนะครับผมคือแบบปกติแล้วมันไม่ควรเยอะนะครับเพื่อนๆมันควรจะแบบว่าให้พวกตัวแบบ damage damage เขาได้ kill ไปนะสาม kill นี่เพื่อนๆเราคิดดูถ้าเกิดบูโดได้ไปสาม kill เนี่ยหกร้อยโกเลยนะแทบแทบจะออก critical ได้แบบเอ่อภายในนาทีที่หกที่เจ็ดเลยอะแต่ว่ามันจังหวะสุดท้ายไงเพื่อนๆก็ทำใจครับโอ้โหเอ็ดเมอร์เกาะไม่มีแม่งจะตุยไอ้ห่าจอนแม่งเข้าสวยเอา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 จอนสวยเออ เก็บจอนมาอีกหนึ่งครับผมสกอร์เราพุ่งไปเป็นสี่เห็นป่ะผมไม่ได้ตั้งใจที่จะ kill นะแต่ว่าจังหวะมัน damage มัน คือ damage ของซีซี่มันรัวเพื่อนๆพอแบบมันรัวมันก็มีโอกาสที่จะแบบปิด job จังหวะลาดได้นะครับเพื่อนๆมันเนี่ยเห็นป่ะมันมันเป็นฮีโร่ที่มันไม่ใช่ภาระนะครับ คือมันเป็นฮีโร่แบบป่วนสุดๆอ่ะเนี่ย ulti ยัดไปเลยครับนี่ครับดูครับเนี่ยโดนเข้าไปยังไงอะเพื่อนเอาเอายิงกูตายเองนะมึงเอามียาห้าวมียาห้าวนี่นี่นี่โยโย่ มีย้ายอย่างห้าวเลยครับ เฮ้ยจอดเว้ยไปเลยกูไม่อยู่แล้ว <laughs> ดูเพื่อนๆเราดูดเลือดแรงมาเห็นไหมคือเราดูดเลือดแรงมากๆนะเนี่ยดูดิแปดสิบสามแปดสิบห้าแปดสิบสามแปดสิบห้าเก้าสิบสี่เก้าสิบหกเห็นไหม เลือดเราขึ้นเรื่อยๆนะโอ้โหบาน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 ถอยก็ถอยก็ถอยก็ พันกว่านะ damage รวมตะกี้นะโดนเข้าไปแต่ก็ไม่ได้สถานมันเท่าไหร่นะครับสวยโอเค ใจร่มๆใจร่มๆนะครับผมไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบอามอนใจเย็นเพื่อนอามอน ทีมเราต้องพร้อมกว่านี้หน่อยนะเพราะว่ายืนอยู่ไกลกันเกินไปครับถ้าเกิดเข้าไปเนี่ยนะเพื่อนจะซ้อนกันไม่ทันแล้วก็อาจจะแบบตุยหมดด้วยนะครับผมเหมือนเหมือนแบบสไตล์แบบว่าถ้าเกิดว่าอันนี้ผมขอบอกไว้หน่อยแล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่แบบชอบลงโซโล่นะครับผมเวลาจะเข้าเนี่ยนะครับผมก็อยากให้แบบดูเพื่อนนิดนึงนะเพราะว่าบางทีอ่ะคือเพื่อนๆอาจจะมองในแผนที่แล้วดูเหมือนจะอยู่ใกล้ใช่ไหมแต่บางทีมันอาจจะอยู่ไกลก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้ามันเข้าแบบคนละช็อตกันเนี่ย มันก็อาจจะแบบว่าเอ่อสู้ไม่ไหวนะเพื่อนๆเพราะว่าการที่เข้าแบบไม่ได้พร้อมกันแบบเนี้ยก็เล่นยากครับเนี่ย ตุยแล้วโอ้โห โดนแม่งทุก skill นะเพื่อนๆโดนขนาดนี้ก็ยอมเหอะขนาดแก้แค้นยังเอาไม่อยู่คิดดูดิ ประเด็นคือตอนนี้จะจบกันยังไงนะถ้ายื้อไปนานๆเนี่ยอาจจะแบบวาวุ่นได้นะครับเพื่อนๆเพราะว่าเอ็ดเมอร์ก็ยิ่ง late ยิ่งถึกนะ ส่วนเบนเนี่ยยิ่ง late ยิ่งแรงมียะยิ่ง late ก็ยิ่งแรงนะเพื่อนๆส่วนวาเลียเนี่ยงั้นๆวาเลียผมมองงั้นๆครับเอาแม่งก่อนเลยวาเลียเนี่ยสวยเข้าเลยอามอนมันผลักไปแล้ว สวยโอเคอามอนได้อยู่โอ้โหแต่อามอนก็โดนลุมชะกาหมอมาเดมาเดอุ้ยไม่ไหวไม่ไหวถอยก็ถอยถอยแล้วทีมเราไปไหนหมดนะหน้าเห็นไหมเพื่อมันเดินซ้อนกันไม่ทันครับผมฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันนี่นี่เอาห้าวห้าวห้าวแม่งเกือบตุยอีกนิดเดียวเองว่ะ หมันหน้ามันไหวพวกเนี่ยคือผมใช้ skill ใส่เอสเมอร์ไม่เข้าอันนี้ต้องยอมรับเลยนะครับเพราะว่ามันมีเกาะนะคือเราตีเกาะคุ้มกันมันไม่แตกอันนี้ก็ห้าวเหลือเกินตุยแล้วมั้งเนี่ยเอ้ยใจเย็นใจเย็นโอ้โหไม่กด โอ้โหไม่ยิงเร็วไม่ยิงเร็วมากผมบอกเลยไอ้มิยะเนี่ย ยิ่งแบบว่าเล่นเซต attack speed ที่ผมลงคลิปไปเมื่อวานนะโอ้โหบอกเลยว่ายิงแป๊บเดียวล้มทุกตัวนะยิ่ง late game แบบยิ่งแบบว่าโกงอ่ะแล้วยิ่งได้แบบเข็มขัดไฟฟ้าชิ้นที่หกนะหรือว่าเราจะไปออกเป็นชิ้นที่ห้าก็ได้อย่างเงี้ยโอ้โหบอกเลยว่าถ้าได้เข็มขัดไฟฟ้านี่บวกทวีความโกงเข้าไปอีกนะเพื่อนๆอันนี้ผมการันตีเลยนะ เอาไปบวกบวกบวกเลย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 ไปไหนล่ะเพื่อนเอฟเมอร์ไปไหนเพื่อนไปไหนชิบหายแล้วจอนเอาจอนมาแล้วไงอะเพื่อนต่อต่อได้ต่อได้เออสวยโอเคเอาละเอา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 มียามาพลาดเรียบร้อยครับวินวอล์กมา <laughs> วินวอล์กมาตุยครับโอเคถ้าเราได้หลอดก็น่าจะจบแล้วมั้งเนี่ย จบไหมไม่รู้นะแต่ว่าถ้าเกิดได้หลอดก็น่าจะดีกว่านะเพราะว่าตอนนี้เรายังไม่ได้แบบไหลไหลป้อมทีมฝั่งตรงข้ามเลยนะครับผม ต้องได้ป้อมสองขึ้นป้อมสามให้ได้ก่อนนะสักทางหนึ่งอ่ะมันถึงจะเล่นกันง่ายนะเพื่อนๆเอฟเมอร์โดดไปแล้วใจเย็นสวยโอเคเราได้ป้อมกลางแล้วเอาต่อเพื่อนต่อต่ออืแม่งเบนแม่งฉลามบุกอ่ะอันดัตต่อยอันดัตต่อยไม่เข้าเลยครับผมเอ็ดมือ <laughs> stack มันเท่าไหร่วะเนี่ยทำไมมันต่อยเบาจังวะเฮ้ยจอร์ดเรียบร้อยแล้วตุยหมดแล้วตุยหมดแล้วไปเลยกูไม่อยู่แล้วโอ้โหแม่งแม่งวิ่งโอ้แล้วกูก็ยังตุยนะไอ้หาจอร์สันเนี่ยมึงเดี๋ยวมึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงกูแค้นมันว่ะ รีบจบแล้วแหละผมว่านะ เพราะว่าถ้ายื้อไปแบบนี้นานๆไม่ดีนะครับ เพราะว่าเขามีจอห์นสันชนชนชนตลอดนะ อันอันดัตเนี่ยต้องเอาให้ได้นะ มีมูมียาเนี่ยเดี๋ยวเราขาย item ทิ้งก่อน ออกเป็นไอ้นี่ลืมไปนะครับ เกาะสนธยา เออ มันชื่อเกาะสนธยานะครับผม ผมก็จำชื่อมันไม่ได้หรอก เพราะผมก็ไม่ค่อยได้ออกสักเท่าไหร่นะส่วนใหญ่เราจะเล่นเป็นตำแหน่งนักยิงนะ ช่วงช่วงนี้บอกเลยว่าติดติดนักยิงนะผมเนี่ย <laughs> เล่นแล้วมันแบบเราแบบคอน control เกมได้นะครับ ก็คือแบบเน้นจบเร็วได้อะไรประมาณเนี้ย เข้าหลังได้อยู่เข้าโอ้โหแม่งเอ้ยหาวาเลียแล้วเนี่ย กูละหมั่นหน้าแม่งจริงไอ้วาเลียเนี่ย เอามาเลยเนี่ยเบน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 เนี่ยโอ้มาเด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 เอาดูครับเลือดเรานี่เด้งขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันนะครับผมน้องๆโอ้โหแม่งเลือดนิดเดียวแต่แม่งไม่ตุยอ่ะ นี่ไงชนมาเดเพื่อนชนมาเดต่อต่อได้ชิบหายแล้วไม่น่าต่อได้แล้วเพื่อนต้องถอยแล้วนาน่าถอยเว้ย <laughs> โอ้จบไม่ได้ว่ะ จบไม่ได้จบไม่ได้นะครับผมอันดัตเราจึงต่อยไม่แรงเลยอ่ะต่อยยังแบบงุ้งงิ้งอยู่อ่ะอันดัตอ่ะ อันดัตต้องแรงกว่านี้ครับเพราะว่าถ้าเกิดอันดัตไม่แรงกว่านี้อ่ะอันอันดัตจะแบบอืม คนที่ไม่มีประโยชน์น่าจะเป็นอันดัตอ่ะตอนเนี้ยนะครับผมนะคือคลิปเนี่ยนะครับผมเรามาทำให้ดูว่า CiCi มันจะมีประโยชน์ไหมนะเพราะว่า หลายๆคนเนี่ยบอกว่า CiCi มันเป็นภาระทีมนะครับเพื่อนๆก็ เออก็ดูตอนนี้ก็น่าจะรู้แล้วแหละว่ามันไม่ใช่ภาระทีมนะครับผมนะดูเด็ก คือมันแบบปวดจัดเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยโดดเข้าโดดออกอะไรนู่นนี่นั่นโปรเจไปหมดเนี่ยคิวมันสวยอันดัตโอ้ยไม่ใช่อันดัตอามอนนี่หว่า อามอนแม่ง ulti แบบนี้แล้วมึงเข้าไปทำไมถอยก่อนดีกว่ามั้งเนี่ยป้อมป้อมบนแม่งก็แบบไอ้นี่แม่งโอ้แม่งเคลียร์กันช้าว่ะป้อมเนี่ย ไปเอาเอามาดินี่นี่มิยะตุยแน่แม่จ๋าครับตุยแน่สวยโอเค ตุยแน่แม่จ๋าเอาจอนมาทำไมเพื่อนเอาจอนมานี้สวยดิเพื่อนตุยนะเพื่อนจอดูครับโคตรแรงครับนี่แทงนะเพื่อนๆดูโดนเราดอกเท่าไหร่อ่ะเจ็ดร้อยสี่ร้อยเจ็ดร้อยโอ้โห ยืน warp เลยครับผมขอ warp คืนบ้างนะ <laughs> คือดอกละสี่ร้อยนะทวีคูณขึ้นเป็นเจ็ดร้อยนะเพื่อนๆแล้วเราไม่รู้เลยเนี่ยเนี่ยโยโย่เราออกกี่ครั้งเนี่ยเพื่อนๆดูดิเห็นปะ น่าจะออกเกินสิบครั้งหรือเปล่านะครับสำหรับโยโย่นะต่ำๆก็ damage ก็รอดสองพันสามพันได้นะถ้าแบบโดนตัวเดียวเด่นๆน่ะ จบแล้วแบบนี้นะ ว่าแต่ว่าเมียมันกำลังเกิดนะครับเดี๋ยวรอไปพร้อมหลอดแล้วกันนะครับผมน่าจะจบได้อยู่มั้ง ต้องเอาป้อมกลางให้ได้ครับเฟสวยเคสวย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  เราน่าจะต้องปิด job ฝั่งตรงข้ามแล้วล่ะเพื่อความบันเทิงนะครับเพื่อนๆ late ไปมากกว่านี้ไม่น่าไหวแล้วนี่คือมัน late แล้วนะครับสิบหกนาทีก็ถือว่าเข้าอยู่ในช่วงเวลาที่ late แล้วนะครับผม เราต้องเร่งจบแล้วเพราะว่าตอนนี้อันนั้นเราก็ late แล้วก็ยังต่อยไม่แรงนะครับผม <laughs> late แล้วก็ยังต่อยไม่แรงนะครับผม อันดัตจะแรงตอนไหนนะจะแรงกี่โมงนี่บอกด้วยนะครับผมนะโทรมาบอกกันนิดนึงนะ <laughs> ทำไมคนอื่นเวลาผมเจออันดัตแม่งโคตรแรงเลยมาอ้าวมันพลาดแล้วครับผมแม่ง ulti ว่าววะแบบนี้ครับอ่ะอ่ะ ulti ไปแล้วตาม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 สวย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 เขาเรียกว่ายื้อไว้อีกคนอยากบวกอีกคนอยากหนีนะครับผมสุดท้ายแล้วมันหนีไม่ได้นะครับ <laughs> เห็นว่าตะเกียคือผม ulti เข้าไปใช่ไหมนะครับผม อีกตัวมันอยากวิ่งหนีเข้าป้อมไงแต่อีกตัวมันอยากแบบบวกไง มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันก็เลยแบบว่า เออเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าล็อกกันไว้นะครับผม ไม่ให้มันหนีไปไหนได้อะไรประมาณนั้นนะ <laughs> เออเว้ย มันไม่ใช่เป็นภาระทีมครับสำหรับ CiCi เนี่ย มันขึ้นอยู่ที่คนเล่นครับสำหรับส่วนตัวผมแล้วนะ เพื่อนๆดูคลิปเนี่ยเพื่อนๆก็น่าจะเห็นกันชัดเจนนะครับว่า CiCi ไม่ใช่เป็นฮีโร่ที่กากนะ แล้วก็ไม่ใช่เป็นฮีโร่ที่มันไม่มีประโยชน์ต่อทีมเลยนะครับ มันขึ้นอยู่ที่เราเล่นครับ ถ้าเราเล่นเป็นเนี่ยมันก็จะโหด ถ้าเราเล่นไม่เป็นมันก็จะกากนั่นเองนะครับผม